สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคล เป็นพระปิดตาเพชรกลับมหาสะท้อน สร้างเมื่อปี สองร้อยห้าสิบเจ็ด ลาภผลพูนทวี หลวงพ่อหนุน สุวิชโย วัดพุทธโมกข์นะฮะ พระรุ่นนี้ ชื่อว่าพระปิดตาเพชรกลับ ก็ พุทธคุณทางด้าน ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสะท้อนกลับนะฮะสิ่งชั่วร้ายกลับกลายเป็นดี แล้วก็มีอานุภาพทางด้าน ลาภผลพูนทวีด้วย คือสะท้อนกลับแล้วก็ทำให้ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะฮะ พระปิดตาเพชรกลับเป็นเนื้อผงมวลสารแร่กายสิทธิ์ มีทั้งเนื้อผงพุทธคุณกับมวลสารผงแร่กายสิทธิ์ ตอนแรกท่านกะว่าจะสร้างสองเนื้อ แต่พอดีช่างที่ สร้างพระนะฮะ ลืม ผสมพระทั้งหมดรวมผงทั้งหมดรวมกันเลย <laughs> เลยกลายเป็น ได้พระที่มีพุทธคุณรวมกันทั้งผงมวลสารและแร่ศักดิ์สิทธิ์รวมกัน เขาว่าความหมายของ เพชรกลับเป็นพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องสะท้อนสิ่งชั่วร้ายให้กลายเป็นดีนะ แล้วก็เพิ่มทวีคูณ คำว่าเพชรกลับเนี่ยก็ จะมีใน วิชาอาคมทางด้าน ไสยเวทนะ คนที่เริ่มร่ำเรียนวิชาเพชรกลับนะก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีหรือสะท้อนพวกสิ่งไม่ดีต่างๆคุณไสยกันกระทำย่ำยีต่างๆนะก็มาแนะนำเพื่อเป็นทางเลือกในการศึกษาสะสม ก็ เผื่อท่านใดที่มักจะถูกคนคิดร้ายปองร้ายกลั่นแกล้งต่างๆนานาหรือว่าถูกกระทำย่ำยีด้วยอำนาจ คุณไสยมนต์ดำนะ สมัยนี้ก็ยังทำกันอยู่นะฮะก็ พระองค์นี้ถ้าเจอนะฮะก็ ให้นำมาบูชาติดตัวได้เลยฮะ ก่อนอื่นต้องเล่าประวัติของหลวงพ่อ หนุนสุวิชโยนะท่านเป็นเกจิอาจารย์ ที่เป็นร่ำเรียนวิชามาจาก หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เป็นที่รู้จักนะ ยันเกาะเพชรต่างๆท่านก็เรียนมาจาก หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะ วิชาอาคมของท่านก็ มีมากมายและท่านก็ได้ไปขอ ความเมตตาจาก หลวงตาม้านะ ให้หลวงตาม้าเสก คาถาจักรพรรดิให้ด้วยนะฮะก็อธิษฐานจิต มี แล้วก็มีเรื่องอธิษฐานจิตเกี่ยวเรื่องลาภผล โชคลาภทำมาหากินนะฮะก็ ให้แบบว่ามีเงินไหลมาเทมาบวกกับป้องกันภัยทุกอย่างนะฮะก็มาแนะนำให้ชมนะ พระรุ่นนี้เป็นพระผงผสม ผงพุทธคุณและก็แร่ธาตุกายสิทธิ์นะฮะก็จะให้เห็นดูนะ ดู ดูผิวพรรณ ของเนื้อพระจะมี เกล็ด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 นี่ก็เป็น คล้ายๆกับผง พระธาตุนะฮะผงพระธาตุ ซึ่งใส่ใน พระ ของหลวงปู่ดูนะฮะที่ ท่าน หลวงตาม้าสร้างนะฮะก็แกะให้ดูด้านหน้าเป็นพระปิดตานะฮะ ให้ชมนะฮะ ด้านหน้าเป็นพระปิดตาก็จับดีๆหน่อยครับ แล้วก็จะมีปั๊มแล้วก็มีเส้นคือปั๊มประกบกันนะเป็นพระปิดตา เส้นเกศาดูนะ ก็จะคมชัดนะ ด้านหลังนะ สุวิชโยนะ แล้วก็เป็นคาถาอักขระขอม ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้ามีพิเศษก็จะมีเขาเรียกมีลูกแก้วติดนะ อันนี้เป็นพระปิดตา ถ้าเจอพระปิดตา ถ้าพร้อมกล่องได้ยิ่งดีนะ ก็มาดูชมพระกันนะครับก็ นี่นะถ้าได้มาพร้อมกล่องอย่างเงี้ยก็จะดีฮะเจอแล้วก็ ลองมาแขวนบูชาดูนะครับเพราะว่า สมัยนี้ยังมีการเล่นคุณไสยกันอยู่ในโซเชียลก็เห็นกันอยู่นะฮะ มีทั้งแท้แล้วก็ไม่แท้นะ แต่ก็ เพื่อความปลอดภัยของเรานะ ควรจะหาวัตถุมงคลที่มีการ ทำเพื่อสะท้อนป้องกันคุณไสยนะ เราไม่รู้ว่าโดนกระทำย่ำยีตอนไหนนะ ก็ติดตัวไว้นะ จากร้ายกลายเป็นดีนะ พุทธคุณของพระที่ เป็นเพชรกลับนะ ก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีเหมือน พระหลวงปู่บุญพิมพ์สะดุ้งกลับนะนั่นแหละ ก็เคราะห์ร้ายก็จะหายไปกลับเป็นดี ก็รอดพ้นแคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆ พระรุ่นนี้ก็ ถือว่าเป็นพระที่ตั้งใจทำอย่างดีนะ ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ ผู้ที่ติดตามนะได้รับชม ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL นะครับ